มันเร็วมัน
แกงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ยุ่มมัน
ป้า สองถ้วยบักใหญ่
หอยแห้ว ยุ่มมันยุ่มมัน ยุ่มมันลูก
คนหอยแห้วอันนี้นะ
นั่งลูกนั่ง
คนหอยแห้ว
มึงแน่นางเต็งตีนนะ
ฮะ เอ้ย อย่าลุยละบอก
กินยังอ่ะนะ บ้าของเฮาบ่ได้ดองไดของเฮาสดได
สดสดพี่น้อง เบิ่งเอาว่าขาตั้งกล้อง
เอาลงมาแล้วเฮาถ่ายแล้วเจ้าก็ถ่ายเอา
ได้ดอก
พ่อเลย ฮะ
เสียงยังล่ะเสียงยัง
คือดีอยู่เด้อเมื่อวานนี่
ผมจะหัวเลย จับจับจับ
เห็นไหม เดี๋ยว
ลูกนะแม่เฮ้ย
มาพี่น้องมา
เอาของมาคำนะ
ตีเข้ามา ตีเอ้ย เอื้อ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 อยู่ แกงหน่อไม้แกงง่วงพี่น้อง
แล้วบุญแล้ว
แล้วบุญแล้วบ่มีสิ้นบ่มีไข่มีแต่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ต้องขอบใจเบาไข่สาวแคทน้องอาร์ตี้ หาหน่อไม้มาสู่แกง
อันนี้ละ
มาจากไหนจากคุณมาขึ้นรถ ขึ้นได้ไหม
มามา
เดี๋ยวก็จะกินออกนี่
กำลังซุ่มกำลังซุ่ม
กำลังเริ่มบ่คือกันว่าท่านน่ะกะ
เริ่มแล้ว
จบซุ่ม
แช่น
เราว่าเราดู
เอิ้นมาแน่ เอิ้นลงมาแน่
บ้าโทเนาะ ได้คุบติ๊บขับปับปับแล้ว
ไม่เว้า
เออ หามเอ้ย มันคือไรคุบ
บังกล้องไปเด้อ
ไรคุบทะลุกันนะ
ต้องบังกล้องเด้อ ไม่เอาอุ้มให้แน่เนี่ย
มามามาเนี่ยอุ้ม
เออ
อย่าเอาไปได้จังน้ำ
ไป ไป ยกเข่าไว้ไว้
ไปทำงานลูก
โอ้
เออ
ไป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 
มันคือมาข้างสิอยู่ได้จังน้ำ
ไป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 
ไปเล่นบอลหลายคน
ตึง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 
ลองดู
ตึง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 
นี่เอ้ย
ตึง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 ใช้รถใหญ่ใช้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 ผู้รถใหญ่โอ้ รถใหญ่
กินเลยกินไปเลย
เอาเครื่องบ่
น้ำป่าเพิ่น
ไอ้น้ำน้อยขี้เลยเด้อ
เอาไว้ให้ร้านเช้ากินข้าว เขากินหลายข้าว
ทางนั้นจนเลิกบ่ทางนี้ให้กับแกง
ใช้รถนะ
จักเด้
เออมาเลยไง
ใช้รถผูกดึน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 
แซ่บพี่น้องเอ้ยแกงใส่เห็ดน้ำผ้าแน่
ใส่วิญญาณงัว
ใส่วิญญาณงัวน้ำพร้อม
ดึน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  ดึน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 
มาไปด้วยครับมา
ดึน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 
มา
มา
ดึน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 
ไม่สด
น่า
เอ้าไปทางนั้นก็ไปบ่ลูก
ไปเบิด
ไปก็ไปบ่
บ่ได้แข่งคน
ไปน้ำเรียเบิ้ลบัดแต่ผ้า
ไปก็ไปบ่
มีแต่พยาง
ย่าง
แม่นจะนั่ง
ไอ
ขอแต่อย่าย่าง
้ ไอ้
งาน
นั่งบุไปน้ำ
อ
ก็แต่จะนั่งอย่างเดียว
ืม
ย่างบ่ย่านย่านแต่นั่งอ่ะพี่วะ
อืม
อยู่
ถ้านั่งเอาข่อยบ่ไหวอะ
อืม โอ้ย
จังได
โอ้ย
เต้นมีแต่อยากเต้น
มันอยากไปได้อีกแม่มา
เอออยากไป
สุดยอด
มันอยากไปนะ โอ้ย
ไปไป
โอ้ยไป
ช่วง
ไปแม่
แม่ไปกิน
ว่างเลย
กินข้าวก่อน
แกงหน่อไม้
ยืมถ่ายอ้างแม่ลูกอ่อนเนาะ
แม่ไปกินแกงหน่อไม้แล้วแม่
กินข้าวก่อน
แม่ไปกินแกงหน่อไม้แล้วแม่
เด้อพี่น้อง ไป
แม่ไปกินแกงหน่อไม้
ยกไป นั่นบ่ได้แล้ว
ไปเด้อ
ได้ปีนาอยู่คุณตัวนี้นะครับ
ข้าว
ลูก
เด้
มาแต่น้ำมงอ่ะ
หิวข้าวแล้วเนาะ
บ่มีเขาเด้ มาโหลด
มาค่ะ มาโหลด
นี่เด้นี่
มีแต่ง่วงหัวโหลด
ขึ้นมา
บ่ทันใหญ่บ่
น้องไม้สดได้นี่
กินก้อนกินก้อน
ชิกไหมลูกชิกไหมอีกชิกไหมบางอย่างโอเค
กินก้อนนี่
มันยัง
กินก้อน
น้อย
ยังน้อยเนาะ
กินก้อนกินก้อน
กิน นั่นแหละว่างั้น
เอาขอยุ
เดี๋ยวเบิ่งทรงนี่สรีระ
มีปลาแกงบ่กินกับผัก
เป็นตะเลี่ยงอยู่ จังแล้วบัดใหญ่มาคนยองอมตอกบ่จัก
เห็นอยู่เหรอวะ
เกี่ยงมาน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาวะ เอาทุกหน้าวะ
เก็บโต๊ะเก็บตังค์
แซ่บเลยเนี่ย
เออแซ่บอยู่แล้ว
แซ่บ
เยี่ยม
สบายเขาแกงแซ่บอยู่แล้ว
อืม
บ่ผิดหวังหรอกนะ
อืม
บ่ผิดหวังดอกอีแม่ใหญ่เอ้ย
นี่ขับมาหน่อย
เอาไปลูก
เออลูกสาวร้อยแกงนะบ่ผิดหวังดอก
มันหมดแล้วลูกไม่ควรจะฉีกให้ไหม
ทำเห็นอย่างลูกทำเห็นอย่าง
บอกมาต้มไว้ไปเอาลูกพี่มาส่ง
อืม
โอ้ย
พี่อูอยากเมื่อปะ
ลูกพี่ก็ให้กูพญาย่อว่ะ <laughs> ไปหนาซองลบหลังสาม
ไปน้องกันได้อะครับคนยัง <laughs> เดินหน้าสองถอยหลังสาม
รู้จักเราได้พ่อใหญ่มาบ้านนี่จัก
อ้าว
กับลูกสาวน่ะบอกรู้จักเรา
เชื่อแต่มึง
แต่ว่าเคยเห็นอยู่
พ่อใหญ่มานักการ
ไผ
เออเราอยู่หน้ากาก
พ่อใหญ่จ้อยเด้
อืม
มากับลูกสาวเรา
อืม
เราก็บ่ได้เคยมาดอกแล้วก็
ไปหูจัก เราก็เบิดมาจากเทือเราวะ
เราก็เค
มากับอัน
ยมาแต่กี้
ท่านี่นั่นนะ
เคยมาแต่กี้
มาแต่กี้หาพาแต่อัน ไม่ลอยมาอยู่นี่บ่ทันได้มาจากเทื่อดอกเราก็ได้
จนลงแล้ววะ ไปโน่วะเขาบอกเคยเห็นเคยเห็นหน้าอยู่บ่จักชื่อ
มา ยังก็
แม่ตั้งหน้ามาน้องๆนะ
เที่ยงอาหารขึ้นนี่นะ ในใจเขาเจ้าบอกให้ลำเรื่องลำ
เมื่อคืนนี้นะคือผมไปวงดนตรีผู้มักกันนะกะ
บางคนเขาว่าโอ้ย จะหน่อยสิไรพวกอันอยู่หน้าห้างเนี่ยไปวงดนตรีพวกเขาว่า
อืม
วันนี้จะเถื่อมเขาเจ้ากับบ่ล่ำแล้วจ้ะ
อืมมีแต่คอพี่เนาะ
อืม
กูปางนั่นนั่น
มันก็ต้องมีเตยนำด้วย
กูปางนั่นนั่น
หมอลำก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะยืนเงินขึ้นไป
ไม่ยืนอยู่เพียงละหาละซิบเนาะ
เออใครจะปฏิเสธ
มันก็ได้เงินเลยเนาะมันก็ได้เงินในตอนเต้น
อืม
บัตรผู้จากพังล้ำเนี่ยบัตรหืนในผู้นาหารพี่น้อง
กูอยากฟังลำมือในผู้หน้าห้าง
เงินกับบุปผเขา
เงินมาปอนเลยเขาก็บ่ล้ำมาจักเทื่อ
แล้วก็ได้ผู้ก่อน
เบิ่งว่าจะสิไปอันบอกสิไปปอนให้เขาเจ้าลำก่อนว่าจ้ะ
ขัดกันอยู่วะ
คัดกันอยู่
มาแล้วอันเข้าเจ้าก็เอามาให้ม่วนทั้งสองเลย น่าสิไปม่วนอยู่พุ่นเนาะผู้มักม่วนนะกัน
อืม
ไปหลายคนเขาวัด
อืม
ผู้จองเพลงจองเพลงเนาะ
อืม
บางคนก็คอหัดสาม
ได้จะสามจะสองมามันก็
ง่ายมันหลายคนเลยก็เลิกแล้วเลย
เที่ยงคืนก็บ่ได้ล้ำพี่น้องเอ้ยล้ำเรื่องกันอะไร
จนแจ้งแล้วเจ้า
เพื่อเที่ยงคืนเพราะว่านอนกองกันแหละ
เออ
ตอนเที่ยงหยังเต็มตู้แล้วก็นอนแล้ว จากนอนนอนเบิ่ง
แจ๊บ
มันเบิ่งอะไรก็รัก
คนหลายเบิ่งหมดเรื่องขึ้น
หลายอยู่
หลายไม่เท่าจะว่าเฮาน่ะบ่ลงไปใกล้พี่น้องคืนนี่นะ
เอาเบิ่งลงมาฮอดเลยนะ
อยู่แต่ในอันแถวนั้นบ่
คันบ่มีระบงบ่มีหยังโดยหลายลี
แม่นแหล้วมารวมบ่อนเดียวนะโอ้บ่มีบ่อนนั่งพุ่นแล้วหั่น
มันหลายหลายแนวเบิ่ง
บนลำวงก็เต็มส่วนนั้นเขานะเขาอ้อมไว้นะ
อืมเขาคอกเขานะ
อืม
เขาใจคอกว่าไม่คอกงัวเนาะ
เราบ่ได้ไปเบิ่งนะ ตอนดึก
อันนี้ระวงนะ
เป็นคอกไว้ไปคอกงัว
ไปเบิ่งแต่เมื่อแรง
โต๊ะตั้งกับต่างถือว่ามีหมองนั่ง
อืม
ไปตอนไปนะเขาเปิดซื่อๆเพราะท่านมีคนคนก็พวมจากล่างเขา
แล้ววงพระเจ้ากับแบบบ่มีหน้าห้านเลยเด้
บ่มีนะเขา
พระเจ้ากลางโตพุ่งจิตโลดเต้นโตไผโตมันโลดแบบตีกันบ่ได้โดนหน้าห้านนะ
ก็เล่นแล้ว
เขาบ่ให้เขาห้องอาหารนะ
อ๋อ กลางมาตั้งแต่หันแล้วเนาะ
อืมพระเจ้ากลางโตเต็มเลย
อืม
เดินเต้นโตไผโตมัน
อยู่ในหนานะบ่มีตั้งแล้วมันจะตัว
อืม
แสงไฟเปิดบ่หงเนาะก็บ่ได้ใส่หงได้ครับ
มันจะไปชังสี
มีแต่ไฟแสงสีเลย
แดงอยู่ก็ว่า
แจ้งบ่ว่าบ่ว่า
เฮาว่า งานหนาเขาเจ้าสิบ่มาลงอีกบ่เนาะวะ
จะลงติบ่
เขาเจ้าได้ขายเบียร์ดีหรือเปล่า
ได้อะไรบ่
เออ
ผู้ทั่วว่า
เลาะ
เป็นร้อยผู้เราอะ
ปลาเถอะ
มันคนหลายเลยได้เมื่อคืนเนี่ย
เพื่อนเฮือนเขาเจ๊กุ้งก็ลงมาหันเบิด
ลอยแก๊ปพู
อืม
อืม ไม่ได้เบียร์ป้องแล้ววะ
ปองเลยไปเก็บผักขวนปลาคายไป
ว่าไอ้สิทันเขา
เขาไปได้
เฮ้ยเวลาเขาเก็บโต๊ะเขาเหยียบใส่กระสอบเหยียบใส่กระสอบได้เขาบ่
เออ
เจะคล้าของห้างนะกะ
ได้ฮะโอ้ย
เออ
เขาหาผม
เขาได้เท่าได้หันจะว่าขาย
อืม
อืม
ขายอันนั้นมันก็ได้
คนรวยเขาก็เก็บไปเลย
อืม
อืม
พวกเขากินผู้ฉลาดเขาก็ซื้อธงมานำ
น้อยหักส่วนน้อยดอก
เก็บ
อืม
เห็นในบ้านโมงนะ
ส่วนน้อย อืมส่วนน้อย
เขาเก็บ
หากเวลาเลิกนะพวกเขาเก็บโต๊ะเก็บตังค์อะนะพวก
อืม
เวลาเขากินเขาก็เก็บ
คอนวอยเขานะ
ได้ตั้งแต่กระสอบหมดแล้ว
เก็บ
แมน เขาไปขายก็ได้แล้วเนาะ
เขาก็ไปขาย
อืม
หลายแสนละ
เขาเจ้าบ่ได้ให้เรือ
อืม
แต่ต้องอย่างมาซื้อเขาเก็บทอนต้องอย่างหมดแล้ว
เออ
หาขวดน้ำเพิ่นบ่ซื้อพี่น้องทางเฮาแถวเฮาน่ะ
มันบ่ซื้อ
เต็มอยู่โอ้
ขวดแก้วก็บ่ซื้อ
เก็บไปผากมโนเด้บ่
ทำมโนขาย
มโนก็ขายได้ก็ซื้อ
แล้วบอกบ่หมดกันว่ะ
น้ำน้อยเนี่ย
ขวดยางนะ
กินละลายด้วยว่ะให้ลุงหลัดน้ำเมื่อคายว่ะ
กินข้าวว่างได้หั่น
กินกระปุ้นกินข้าว
กินเด้อฮะ
กินกับหยังละเปล่า
ขอนะ กับหนึ่งเฮ็ดกับปิ้งอันนี้แหละนี่ปิ้ง